สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สรุปเลขปู่นาคโค้งสุดท้ายมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ปู่มั่นใจเลขล่าง ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม ปู่บอกว่าเลขล่างยังไงก็ก็มาแน่ๆนะคะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะบนให้ เก้าแปดหกนะคะ อ่าปู่บอกให้ตัดซื้อสองตัวด้วยนะคะ สำหรับล่างนะคะ ปู่ให้เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เน้น เก้าหนึ่งนะคะ อ่าอ่า ล่างนะคะให้กลับด้วยนะคะ อ่าถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ซื้อนะคะถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านนะคะ เลขมีเข้าไม่หลุดนะคะซื้อก็ขอให้มีสติซื้อตามกำลังที่มีนะคะเลือกเอาเลขที่ตัวเองชอบนะคะ อ่าเอเองก็ไม่รู้ว่าเลขออกอะไรเนาะไม่ใช่กองฉลากเนาะ อันนี้เอาที่ว่าเพื่อนๆชอบนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดแชร์ให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ